อ่ะโอเคครับผู้ชมครับ
ลูกนั้นมันแก๊งไหนอ่ะ
30 วินาทีครับผมใครจะได้ธนาคารกันไปบ้างนะครับผม
โอโล่งเหรอฟรีเหรอเฮ้ยฟรีเดี๋ยวกูไปเอ้ยไปลูกไอ้เจซีต่อนะไปลูกไอ้เจซีนะ
รอบนี้ครับเรา ให้คำตอบเนี่ยมันแคบลง
โอเคโอเคโอเค
นะครับ2 ธนาคารเท่านั้น
โอเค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 
จบ2ธนาคารเสร็จปุ๊บคุณจะได้ซื้อต่อเลย
โอเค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 ปัก
นะซื้อต่อเสร็จปุ๊บเล่นอีก 2 ธนาคาร
ปักปักปักนะปักนะเอ้ยต่อไปเอาลูกของเจซีเป็นหลักนะ
และซื้อต่อเลย นะครับอ้าวเตรียมพร้อมครับผู้ชมครับ แบบตรงนี้ครับผมเป็นโซนเมืองบนครับ
โอเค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 
AOD เหมือนว่าจะไม่มีใครนะครับตรงนี้ฮะเก็บฟรีหรือเปล่า
กูซ่อมรถไว้แล้วนะแต่ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า
เฮ้ยใจเย็น
หรือยังไงฮะตอนนี้คือเหมือนจะฟรีนะ
เฮ้ยแล้วก็เล่นให้มันสูงอ่ะไม่แบบว่าไม่ให้มันทะลุไปตรงตัวงัดเราอ่ะ
คนแรก คนแรก
ไม่เป็นไรพี่มันไอ้นี่
ใช่ใช่ใช่
ไงครับล่าสุดครับมีทางด้านของแก๊งโจรครับฮิโรชิ
เอาเลย
14K ครับเล่นกันไปแล้วน็อตเชงครับคอนเลดี้เบบี้บี
สวยสวยสวยไอเจซี
คอนลินเฟิร์สครับ SMD เซียครับผมกับออเดย์ครับ
โอเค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 
มันเกี่ยวโปรแกรมนั้นไหมไม่วิ่ง300ตรงเนี้ย340อ่ะ
เอาแล้ว
380
มาคุณผู้ชมยังไง
ไม่เกี่ยว 350
กู 350
เดี๋ยว
เฮ้ย ต่อไปปั๊มเมืองบนนะ
ตากล้องครับถ้าตรงนี้ไม่มีปัญหาตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเราโยกกันไปดูที่อื่นเลยดีกว่า
พูดแค่รอบเดียวนะ มึงเข้าใจตรงกันนะ
นี่ครับเพราะว่าตรงนี้ KOD เก็บได้แน่นอน นะ
ไปไปไปกระจายกระจายกระจาย
นี่ครับตัดภาพมาครับผมมาดูทางด้านของฮิโรชิไหม
โอเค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  เฮ้ยปิด
ฮัลโหลลี่มีคน
ไปเลยไปเลยไปเลย
หรือ
ขโมยรถ
ปั๊มบนปั๊มบน
KK ครับตอนนี้
ออกออกออก
นำไปเลยครับ
สวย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 
นี่ครับโอ้โหแล้วมาเลยครับผม SB ครับ
ไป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 ต่อไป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 ต่อ
ได้ไป10 ล้านครับผม KOD ได้19 ล้านครับโนมันนี่13 ล้าน 5ครับ ตัดภาพมาตองคิงครับเอ้ายังไงครับศึกนี้ไดมอนด์เฮดครับ 26 ล้านสาย4
มาแล้ว
9 ล้าน
เล่นมีดดิเล่นมีดดิเล่นมีด
โอ้โหแล้วตองคิงครับมันก็ว่าน่าสนใจครับไต่จับภาพมาแล้วครับตองคิงเจอกับสายสี่ครับตอนนี้
มา โอ้แล้วผมบอกให้นะสาย4 ก็แข็งตองคิงก็แข็งอ้าว
ปีศาจสีทองมาแล้วนะ
ว้าย
ยังไงแล้วเขา1-1 กันด้วยหรือเปล่าตรงนี้
มาแล้วบอก ครอบเยอะว่ะงานเนี้ย
เอ้ยผมเหมือนผมได้ยินเสียงไดมอนด์เฮดฮะ
ต่อไปแสงสีทองแห่งโคโนฮะ
ใช่ไหมฮะ
เอ้ยนี่มันเสียง
เอาแล้วมีแสงสีทอ่งแห่งโคโนฮะกำลังมาฮะผมได้ยิน
ที
ครับ
อยู่ และตอนนี้เหมือนสายสี่พยายามจะชุบแต่ตองคิงก็ต้องไล่ปิดตัวชุบพอสมควรแล้ว
3 2 1ไป
เอาแล้วครับก็กลับ ยังไงเอา
ยังไง
test test test
มาหน้าร้านนี้มาหน้าร้านมาหน้าร้าน
เสียงไดมอนด์เฮดจากตั้มครับ
น่าจะขู่เฉยๆหรือเปล่าน่าจะยังนะฮะ
เอ้ยมึงลงมันไป
เนี่ยผมได้ยินเสียงตั้มเหมือนกันนะ แต่ไดมอนด์เฮดอยู่ตรงไหนฮะไกลๆครับไกลๆไกลๆไกลๆ
เฮ้ย
อ๋อเป็นไมค์ shouting เข้ามาขู่ครับมันก็ว่าเป็นแผนการเล่นของเขานั่นเอง
ครับผม
ยังไม่หมดนะ
นี่ครับยังไงครับซินเอเมอร์สันครับ ยาวมาเอ๊ะแล้วดูเหมือนว่าทางด้านของสายสี่จะมาไม่เต็มหรือเปล่า
น่าจะแค่แบบว่ามาจองพื้นที่หรือว่าจะมาป่วนก่อนป่ะครับมากระเป๋า
ครับ ดูเหมือนมาไม่เต็มนะมาไม่เต็ม เนี่ยประกายแสงครับ เสียงเหมือนอยู่ข้างบนตู้เลยครับ
ขาวเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ และลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับเรียบร้อยโดนอีโมไปเรียบร้อยครับปาดคมๆไปเลยครับซีมิมาสัน
อ้าว ยังไง
น่าจะเสียงจากบนหลังคาครับมักกะว่าวแต่ตอนนี้ยังเป็นตองคิงอยู่ฮะ
ครับ ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของไดมอนด์เฮดนี่ก็จะไม่ได้ปล่อยให้ทางด้านของ KKK หรือสาย4แต่อย่างใดครับตรงนี้ครับถ้าถึงจุดแรกมันก็ต้องแลกกันเนี่ยฮะ
โอ้โหบูทกันมันๆเลยครับเหมือนตีโดนเพื่อนไปครับซีเมอร์สันแล้วตอนนี้โดน trade ไปเรียบร้อยแล้วครับซีเมอร์สันล่วงด้วยครับตีทางด้านโตเกียวแลนด์ล่วงไปอีกหนึ่งคนครับซีเมอร์สัน G2N หน่อยครับตอนนี้ธนาคารถูกจำกัดแค่3แก๊งนะครับมี รับหลัง KOD มีอาการ สายเร็วกากินังทีมเอสครับลูกนั้นน่าสนใจนะครับทางลง งานน้ำมันอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ ไหนครับ
ตีข้างในอ่ะกูตีข้างในอ่ะ
เกล
และก็
วินโอ้โหเราเสหลังเรียบร้อยครับโรเจอร์วินเดอร์เฟล โดนเก็บไปได้ครับตัดภาพมาดูไอซ์ครับผมรัชเชงครับได้ไปอีก25 ล้านครับ โอ้โหผมว่ารัชเชงนี่ไม่ต้องลุ้นแล้วนะ
อ้าว
น่าจะยืนยาวเลยฮะ
แต่เหมือนเขา
นี่ครับเราตัดภาพมาตรงนี้ยังไงกากินังกับทริปเปิลเอสหรือเปล่า มากากินังกับทริปเปิลเอสครับตรงนี้ครับโอ้แล้วโดนเซหลังครับจากเซนเทียทริปเปิลเอสไอซ์วัดได้หมดยังไงครับ 1-1 กันแบบนี้
เอาเพื่อนกันหน่อยเอาเพื่อนกันหน่อยเอาเพื่อนกันหน่อยเพื่อน
มา หาเพื่อนเบิร์ดมาหรือเปล่า
เอาเพื่อนเกิดหน่อย
กากินังโอ้โหเพื่อนตายเยอะมากเลยครับผู้ชมครับตายกันข้างๆโอ้โหแล้วมีบัฟกันเล็กน้อยฮะ
อุ้ย
เพิ่มความมันครับเสริมอรรถรสในการเล่นเกมครับ KOD ได้ไป13 ล้าน เฟสนี้ KOD ได้ไปถึง2ธนาคารครับผู้ชมครับ
โอ้โหแล้วมีการคอไฟลั่นๆมาครับจากทางด้านของกากินังครับและทิมเนสเหมือนออกไปลีตอนนี้ <coughs> และเบบี้กัสบอกว่าใจเย็นๆทิมเอสลีเพื่อนก่อนใจเย็นแล้วไม้เข้ามาแทรกคมๆโดยเบสโคโมโดโคโดโมขอโทษครับเบสโคโดโมฟาดมาแบบนี้แต่ทางด้านกากินังก็ยังไม่ยอมครับกากินังวิเชอร์วัดได้หมดโอ้โหเหมือนมาจ่อชุบกันอยู่ตรงขอบนี้กันหมดแล้วฮะแต่ทีมเอสจะปิดได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้ครับผู้ชมครับธนาคารเหลือ4ที่สุดท้ายแล้ว ถ้ากากินังไม่ได้ตรงนี้เขาจะไม่ได้เลยโอ้โห
โอ้โห อีโมปิดตัวชุบกันแบบนี้ลั่นจัดฮะ
แล้วดีกรีการปิดนิคมด้วย
เอาละครับการลินบอกรีเพื่อนก่อนครับ กากีนังตอนนี้ต้องเน้นรีแล้วครับมีการ cancel ชุบเล็กน้อยและอีโมอีกแล้วโอ้โหปิดตัวชุบกันนัวเนี่ยจริงๆครับสำหรับพอสวินเนอร์เฟล
ยังไงเซ
โอ้แล้วมีเหมือนมีการ
โอ้โห
call ว่าหมดแล้วสวยหมดแล้วสวยครับและเหมือนตากล้องพยายามจะจับไปที่กากีนังที่ยังมีชีวิตรอดอยู่แต่ตอนนี้เหมือนยังหาไม่เจอฮะ
แล้วเสียงลั่นด้วย ฮอนนะ
เหมือนนากินังน่าจะ
หมดแล
หมดแล้วครับ
้ว
ว้าว Triple S โอ้โหช็อตนี้ทำได้ดีจริงๆฮะ
ครับ โอ้โห
โอ้ตายเด้แล้วเรียกเอาแล้ว
คือเท่าที่ผมเห็นเองในสายตาผมนะคือเขาปิดคม
คมใช่ครับปิดตัวชุบได้ดีมาก
โอ้โหแล้วมั่นใจเลยครับ
งั้นถ้าไม่ มีใครเข้ามาอ้าวสารเร็วมาครับ
นี่มาชุบเรานี่หัวเวทหัวเวท
มาบอกครับ
ไหนไหนฮะ
ตายพี่
สารเร็วขัดได้หรือเปล่า
อ้าวมาสารเลวสีดำอ้าวมายังไงโอ้โหไอ้นี่ฮะนูลารี่เลยฮะ
อ้าวตีล่วงไปแล้วครับล่วงไปแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยเลย
เหมือนสารเร็วยังเอาตีล่วงอีกแล้วครับสารเร็วเทรดแหลกฮะตอนนี้
โอ้นี่ฮะ EQ ครับเก็บไปได้เหมือนกันครับฟองโคโดโมะครับ
อ๋อเอามุมสูงก็ได้ครับตากล้องของมุมสูงก็ได้ครับ
หลับอีกแล้ว <laughs> มาครับ
ตรงนี้มีมุมสูงอยู่แล้วนะครับ
ครับตากล้องของเราครับคุณบูบาบี ยังไงตอนนี้ก็ยังคงเป็นทางด้านของ SSS อยู่นะครับผมที่
คลองธนาคารอยู่
ยังดูเป็นต่ออยู่ถูกต้อง
แต่ว่าสาเร็วก็ยัง
ครับ
รีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ทางกากินัง น่าจะหมดแล้วนะฮะ เหมือนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดธนาคารนี้มาเขาบอกครับ
น่าจะต้องตกเป็นของทางด้านของ Triple S แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้นั่งเก็บไปแล้วครับ มีไหมฮะ นี่ตอนนี้น่าจะเคลียร์แล้วครับผมดูจากการวิ่งแล้วคือเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ
อ๋อ
พี่ราม 20% แล้วป่ะพี่
เหมือนกากินังอยู่ด้านในกระจกครับมาเขาบอก
มีคนหนึ่งฮะเก็ตลาสบอสครับก็คือถ้ากด
แต่ยังไม่ออกมาครับ
E ออกไปก็บันเทิงนะฮะ
เอาออกมานี่โอ้โหโตจีนลิงเลยครับผมเต็มหน่องเลยฮะ
<laughs> เตรียมตัวครับขนมปังครับ
พอออกมานี่โอ้เรียบร้อยครับ สวยมากครับผม23ล้านโดยที่เป็นเอสครับสวยมากครับผมไม่แน่ใจเป็นอะไรกับมารีหรือเปล่าครับ
เรียบร้อย ครับทำไมฮะ
สวยมาก
นั่นไง
เบบี้บีหน่อยค่ะเอกแล้วหรอโอเคเบบี้บีอยู่ตรงไหนอ่ะนี่เดี๋ยวมาดูลูกนี้ก่อนหรือว่าเลยโอ้โหมีระเบิดบึ้มบัมซัมเบ้แต่จำกัดแค่3แก๊งตอนนี้ไม่น่ามีปัญหากับ
<laughs>
section แล้วนะครับเหมือนโถมเข้ามาแล้วกับมีไรเป้าหมามืดของเราประจำซีซั่นนี้นะฮะ
ครับ
โถมเข้ามาแบบนี้โดยมีนาคอสพยายามจะตีโอบล้อมอ้อมๆเข้ามาอยู่มีไรเป้ามีไรเป้ามีไรเป้าตอนนี้หน้าธนาคารต้องเป็นของฉันอ้าวแต่มีไรเป้าเหมือนกำลังไฟอยู่กับทเวนตี้ทีครับมาเขาบอกแล้วเสื้อสีเดียวกันเลยฮะ
ครับ เสื้อสีเหมือนด้วยผมกำลังจะบอกเลย
น่าจะต่างกันที่กางเกงครับเป็นกางเกงดำกับกางเกงขาวนั่นเอง
นะครับ นี่แล้วดูเหมือนทางด้านนาครอสนี่จะจับจุดตรงที่ว่ารอเขาบวกกันก่อนนะผมยังไม่เข้า
นาคอสบอกรอแป๊บหนึ่งมองไม่ถนัดใครเป็นใครขอเก็บขอบเก็บขอบ
เดี๋ยวเรากินบุฟเฟ่ต์ลุม ยังไงนะครับปล่อยเขาตีกันเองฮะ นี่ครับคือชุบก็ชุบไปนั่งข้างๆก็ไม่รู้ว่าใช่เพื่อนหรือใช่ข้าฝั่งตรงข้าม อ้าวแต่ก็มีการ1-1ครับผู้ชมครับนาครอสกับเจฟฟี่ครับไกลๆหลังธนาคารครับผู้ชมครับ
อ๋อวัดกันหน่อยวัดกันหน่อยลูนนะถ้าเป็นทางด้านของลูนนะ
นี่ครับก็ยังตีกันอยู่ครับ
เอ้าวาวเหมือนทางด้านของมีอะไรเปล่าจะพลาดท่าเทเวนทีครับ และนาคอสเล็งๆแบบนี้ หน้าธนาคารนาคอส
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เลยเพื่อนทับเลยทับโซนทับโซน
ไม่รอแล้ว
ยึดหน้าธนาคารยังไงเอ้าแต่เหมือนนาคอสล่วงไปทางด้านสองคนครับผมทางด้านซ้ายมือครับมักว่าว
อุ้ย
คนชุบอยู่ โอ้โหมันสูสีซะเหลือเกินมันอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับธนาคารนี้ เวลาสามแก๊งแม่งมันจริงว่าวสามแก๊งแม่งลื่นแม่งมันแม่งมัน
ดูง่ายดูง่าย
อ๋อสูสีดูดีไม่แบบไม่เข้ากันเยอะอ่ะ
ครับผม แต่เวลาครับพี่ต้าเวลาที่บีบจำกัดเหมือนกันครับ3 นาทีสุดท้ายครับผมถ้าเก็บไม่ได้โดนฟันเก็บริบเลือนแน่นอนครับ เดี๋ยวเก็บเข้าสภาเลย นะฮะ สองธนาคารสุดท้ายครับผู้ชมครับ
ครับผม
SMD เซียครับผมคอลินเฟิร์สครับกับ All Day เรื่องฮะ AL
เอาไลท์เอาไลท์
All Right นะครับผมขออภัยด้วยนะครับก็ยังบวกกันอีกที่หนึ่งอยู่นะครับผมเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ3 นาที ต้องแลกแล้วครับผู้ชมครับคือถ้ามัวแต่รอเนี่ยคือ กว่าจะบวกกว่าจะเก็บยังไงก็ไม่ทัน นะครับ ยอมรับถือเข้าใจเขาจริงเขาดูออกมาได้ยังไงสีเหมือนกันซะเหลือเกิน
ใช่ตอนนี้ผมอยากดูมุมของ เสียไม่ได้เสียว่าเขาผมว่าเขาก็มาเต็มร้อยอยู่นะรอบนี้ ใครจะมาบอกว่าแก๊งหญิงล้วนที่เหลือจะได้ฟรีอะไรผมว่าเขา ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนอ่ะขอดูหน่อยเลย
โอ้โหแล้วชื่อเต็มเลยครับตรงนี้
ใช่ฮะไม่ได้มาเอาฟรีๆนะครับอย่าเข้าใจผิดนะผมว่าเขาเต็มที่อยู่นะ เอาแล้วตอนนี้แล้วเป็นคอลินเฟิร์สครับ
พี่คาร่าขึ้นหน่อยพี่คาร่าขึ้นหน่อยโอ้ยชุบให้โอ้ยชุบให้
ครับเราเป็นคอลินเฟิร์สเจน
อันนี้เสียไม่ได้ชายครับ
เป็นผู้ชาย
พี่ปิ้งไหม
กลับมารวมดิอย่าเล่นแยกดิ
กล้วยตายกล้วยตายกล้วยกลับมากล้วยกลับมา
เสียกลับมาเล่นตรงกลาง
เสียเพื่อนกลับมา
กด KOD พังอ่ะ
ครับผมบอกแล้วเสียเอาเพื่อนกลับมาแล้วครับ
บอกผมกดเขาเนี่ย
โอ้คิดมากเล็กน้อย
ยอมเล่น
โฟกัสที่
โอเค
เหี้ยเลยอ่ะ
ตัดภาพมา
เสียชูเพื่อนหน่อยเสียชู
โอ้ยเล่นกัน
พี่ลินตายพี่ลินตายส่วนพี่ลินกลับมา
เล่นกันคางานเหมืองเลยฮะ
เอาแล้วครับอย่างนี้ศึกแย่งชิงเหมืองครับ
ครับ
ดีจะหมด
คอลินเฟิร์สฟาดนัวๆแต่เสียไม่ได้ยังไงฮะ
เพื่อนไหมเพื่อนมาหน้าธนาคารเอาเพื่อนกลับมาเสียเพื่อนกลับมาเพื่อนหาเยอะเพื่อนหาเยอะเพื่อนกลับมา
โอ้โหอ้าวลั่นจัดเลยฮะน้องหมูอ้วนของเราครับ
อย่าฆ่าเพื่อนเอาเพื่อนขึ้นเอาเพื่อนขึ้นหน่ เสียเพื่อนขึ้นหน่อยเสียเพื่อน
ยังไงครับทันหรือไม่ผมดูจากเกมแล้วไม่น่าทันครับพี่ต้า
นาที
เหลือเวลา ไม่ถึง 30 วินาทีครับตอนนี้
เพื่อนหน่อยเชอรี่เพื่อนหน่อย
แล้วคือหน้าธนาคารตรงตู้กดตังค์นี่คือไม่มีใครจุ่มเลย
เสีย
นะครับ
เกิดแล้วกลับมาหน้าธนาคาร
ครับหมูอ้วนบูทยาวมา พยายามจะเก็บทางด้านของออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ
กลับมาหน้าธนาคาร
โอ้
กลับมาหน้าธนาคารให้หมดเสีย
ผมกำลังมองอยู่มากกว่าภาพที่ผมเห็นคือเสียไม่ได้เสียไม่มีนอนนาน คนไหนตายเขาจะเอาขึ้นก่อนเสมอเสมอหมายความว่าเขาจะมีระบบการเล่นที่ค่อนข้างซอมบี้เลย
ครับ
คือปิดยังไงผมก็ว่าขึ้นยังไงก็ขึ้น
นี่นะกำลังเก็บอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับยังไง
เอาเนี่ยมันเป็นละความไปเก็บเอาเพื่อนกลับมาอย่างเดียวแล้วอ่ะ อุ๊ยจะปิดได้หรือเปล่าครับ อย่างนี้
ได้ไหม
ยังไงฮะ
ยังไงครับออนไลน์
หมู หมูยังไงครับ หมูปิ้งเมอรี่
ยังไงทีบ
ถีบอ๋อเป็นมีดถีบไม้โม
จริงๆมันต้องไม้ถีบมีดโมไหม
อันนี้เป็นมีดถีบไม้โมสูตรใหม่สูตรใหม่
เอาเห็นเพื่อนตายไหมเอาเพื่อนกลับขึ้นมา
โอ้โหแล้วคือหมูอ้วนเป็นคนขอด้วยแล้วเรียบร้อยครับ
ถ้าปิดหมูอ้วนไม่ได้เนี่ยการ call fight ของเซียไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอนคนนี้ไม่มีเสียงดับไม่มีแผ่วอยู่แล้วฮะ และ อ่ะปิดแล้วครับผม
ไปแล้วครับไม่ทันแล้วครับ เพราะว่า
เอาใหม่อะเอาใหม่
เวลานี่คือค่อนข้างที่จะบีบพอสมควรเลยครับคือถ้าเก็บไม่ได้นี่ก็จะยาวเลยฮะ
และ wave ต่อไปครับ และหลังจาก wave ต่อไปครับมันก็ว่าแลนมาแล้ว ตรงนี้เรามาอัปเดตสกอร์หน่อยฮะมันก็ว่าฮะ
อ้าวมาเชิญครับคุณผู้ชมครับ
ดูรอคอยครับผมดูตารางหน่อยครับผมตารางอาจจะต้องเป็นอีกกล้องหนึ่งครับผมอ๋อกล้องนี้แหละกล้องนี้แหละกล้องนี้แหละ ขอตารางหน่อยครับผมตากล้องครับ หมาแล้วครับมันก็ว่า เดมันเฮดน็อตเชงครับผมกอดคอกันหมาเลยฮะ
โอ้โหเนี่ยครับพี่น้องเขาไม่ทิ้งกันครับไปไหนฮะ
แต่อยู่ที่บ้านแหลนขาวเขาจะยกให้ใครฮะอย่างนี้
มาครับผู้ชมครับมารับชมกันทางด้านของตาราง top 15 กันก่อนเลยครับผู้ชม Diamond Head ครับ131ล้าน5แสนครับน็อตเชงครับ115ล้าน5แสนกากินัง106ล้าน5แสน Triple S ครับ89ล้าน โกดครับ85ล้าน5แสนโจน81ล้าน5แสนฮิโรชิ77ล้านเบบี้บี73ล้าน5แสนเซล่าสไตล์70ล้าน5แสนคอนลินเฟิร์สครับ66ล้านเสียไม่ได้63ล้าน5แสนคิงออฟดาร์ก56ล้านสาย4 52ล้าน5แสน038 39ล้าน5แสนโนมันนี่32ล้าน5แสน ครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ top 16 จนถึง 26กันบ้างนะครับผมเนาะ ออเดย์ครับเป็น 27 ล้านครับตองคิง 21 ล้าน5แสนมีอาการ 15 ล้านครับ อารมณ์
นำพา
อารมณ์นำพาครับผมกับนาคอสครับ 15 ล้านเท่ากัน
ไปเซ็ตของในเมืองหน่อยมึง
นะครับผมดูดอทครับ 13 ล้าน5แสนครับมีไรเปล่า 12 ล้านเท่ากับเดียกอสเลยซอยแบดครับเท่ากันกับ 14K ดากอนครับอยู่ที่ 10 ล้านครับและโซคอส9 ล้านนั่นเองครับ
มาครับตรงนี้เดี๋ยวธนาคาร wave ต่อไปจะขึ้นในเวลา 23:04 น.นะครับหลังจากจบ wave นี้จะเปิดให้ซื้อ land ได้อีกหนึ่งครั้งเรามาดูว่าจะมีคนเริ่มทยอยได้ land ไปแล้วหรือยัง แต่ด้วยตัวราคาจากที่ผมเห็นผมมองว่า Diamond Head น่าจะซื้อได้แล้วใช่แต่นอตเชงผมยังไม่รู้ว่าเขาพอใจกับ
น่าจะได้ไปก่อน
land ที่เขามีตามจำนวนนี้แล้วหรือยังหรือว่า wave นี้ถ้านอตเชงกากินังได้ตามเป้ามีโอกาสนะ น่าจะประมาณนั้นครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าฮะ
ครับ พี่ต้า พอสังเกตไหมว่านอกจากเสียไม่ได้เสียคอนเลดี้มีอีกไหมครับที่
ครับ
เขาเล่นเหมือนกันเพราะว่ามีสารเลว
ใช่ใช่มีรับหลังเล่นสายเร็วเล่นคีเด็ดเล่น
รับหลัง
RCA Lady ผมยังไม่เห็นน่าจะไม่ได้มาเท่ากับอย่างที่บอกเลยครับถ้าสมมติว่า Baby ไปซื้อ land สห land หญิงจะว่าง3 land ซึ่งมีแก๊งหญิงจริงๆที่มาเล่นแค่2แก๊งซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคอนเลดี้ยังอยู่หรือเปล่านะน่าจะยังเล่นอยู่นะไม่แน่แต่
เซฟตรงไหนวะ
ในเมือง
ต้องหาดู
ครับ
ตรงไหนก็ได้เหรอ
ประมาณนะครับแล้วก็ถ้า RCA Lady ตอนนี้ยังไม่เห็นนะแต่อาจจะอยู่ก็ได้นะแล้วก็มี AL มาเล่น 23 มาเล่น 69 เห็นยังครับเมื่อก่อนเห็นยัง
ครับผม
เห็นไหมเมื่อก่อนเห็นไหม69
อีกนายนี่ยัง
ยังนะเหมือนจะยัง
ผมได้ยัง
แต่อัพ
สตาร์ทอัพก็ยัง
แต่เมื่อกี้เห็นมีประกาศอยู่น่าจะมาว่าเวก็เหมือนน่าจะมาปะ คุโรชินโซเหมือน ยังไม่เห็นมั้ยหรือเห็นละ เดี๋ยวต้องรอดูครับต้องรอดูต้องรอดู
โหรีเพื่อนไป15 คนอ่ะโคตรโหดอ่ะ
ครับ
มาแล้วก็
หมูปิ้ง
ลีเกี้ยงอ่ะ
ทีมงานตั้ง stream
เออ
ถ้ามีคำหยาบมีอะไรเราเคลียร์ทิ้งเราบล็อกเราแบนบ้างนั่งบล็อกหน่อยนั่งแบนหน่อยนะจ๊ะ หรือว่าเคลียร์แชทหน่อยอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าช่วงเวลาที่อาจจะมีคำสุภาพเยอะก็เปลี่ยนเป็น emote อย่างเดียวก่อนก็ได้
ร้านอากาศร้านอากาศเอ้า
ครับแบนทิ้งไปบ้าง
อ๋อไอสัตว์กูนึกว่ามึงขึ้นแล้วชิ
เสร็จยังเสร็จยังเร็ว
ได้แน่
นะครับขออภัยนะถ้าใครมีคำหยาบมีคำไม่สุภาพหรือคำพูดการกระทำไม่เหมาะสมขออนุญาตแบนออกจากช่องเลยนะ มาตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีการเต็มตัวเป็นยังไงบ้างขอจากชมเบบี้บีเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ครับไปดูกันเลยครับ
ไปร้านอากาศร้านอากาศ
เบบี้บีป่ะ
ครี
นักพากย์มีใครบ้างมีผมครับผมตาต้าสภาต้าเองครับแล้วก็
ครับ มักกะเวาเราซื้อตือโป้ยไก่หรือเซเตอร์มักกะสันครับผม
ครับผมครับ นี่ยังไงก็
นั่นไง
ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะจ๊ะ
<laughs>
นั่นแหละอย่าไปล้ำอย่าไปอะไรกันเลยรู้แหละว่าเราก็เชียร์ทีมที่เรารักฝั่งที่เรารักทั้งนั้นแหละครับ เนาะเราก็แค่
อารมณ์เกมครับ
ฮัลโหลถ้าเกิดแล้วกลับมารวมตอนที่
ชอบในเกมเดียวกัน แต่ว่า
อ่า
ที่บอกตอนแรกนะอย่าไปกระจายเด้อ
ชอบคนละสีกันแค่นั้นเอง ใช่ไหม
ใช่
ประมาณนั้น
ไม่
เดี๋ยวจบจากธนาคารก็จบแล้วไม่มีอะไรกันแล้วฮะ
โซะ
ได้ฮะ สนุกสนุกครับกำไรคนดู